สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หลิวศรี วุธดี้นะคะพาพี่น้องมาที่บ้านโนนคำแก้วนะคะตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้มาที่สวนอ้ายชื่อจั่งใดค่ะ
ชื่อเอกครับชื่อเอก
ค่ะอยู่บ้านโนนคำแก้วนะคะ
แม่นครับแม่นครับ
ตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอันนี้เฮ็ดเป็นสวนอิหยังค่ะสวนแบบใดคะเว้าให้พี่น้องฟังแหน่
เฮ็ดเป็นสวน ตอนนี้กำลังสิเริ่มเฮ็ดเป็นออร์แกนิคครับเฮ็ดเป็นเกษตรปลอดสารนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังเริ่มอยู่ก็อาจสิบ่ปลอดสาร
จ้ะ
100% ครับตอนนี้กำลังปรับปรุงนะครับกำลังเริ่ม
ค่ะ ก็คือปลอดสารนี่หมายถึงว่าบ่ใช้ตอนนี้ใช้ยาฆ่าหญ้าอิหยังจั่งซี้บ่คะ
บ่ ครับบ่มีเลยครับ
อ๋อตอนนี้คือ
สำหรับหญ้านี่เราก็ใช้วิธีถอนแล้วมาเฮ็ดปุ๋ยนะครับ
อืม
ครับผม
ก็คือเว้าง่ายง่ายว่าปลอดสารพิษนั่นล่ะเนาะแต่ว่ายังใช้ปุ๋ยเคมีบางส่วนเล็กน้อยจ้ะแล้วตอนนี้ในสวนนี่ปลูกผักหยังแหน่คะนี่
แม่นแม่นครับ แม่นครับแม่นแม่นครับแม่น ตอนนี้ก็สิมีผักบุ้งครับมีผักบุ้งมีสลัดครับมีเขาเอิ้นถ้าแถวบ้านเราเขาก็สิเอิ้นผักกาดหอมอะนะครับ
อืม
มันบ่แม่นสลัดพวก Green Oak Red Oak นะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้กำลังเริ่มอยู่
จ้ะ
ก็สิมีคะน้าครับ
ค่ะบัดตอนแรกจั่งใดก่อจุดริเริ่มที่มาเฮ็ดสวนผักปลอดสารพิษนี่คือมีอิหยังแบบเป็นแรงบันดาลใจที่เฮ็ดให้มาเฮ็ด
ก็ ก็อย่างแรกคืออยากกลับมาอยู่บ้านครับเบื่อกรุงเทพ
อืม อา
ตอนแรกก็เป็นผู้รับเหมานี่แหละครับ
จ้ะอยู่กรุงเทพมาจักปีค่ะ
เป็น 10น่าสิ15ปีครับ
อืม
15ปี20ปีนี่ครับประมาณนี้แหละครับ
ค่ะก็เลยแบบว่าเบื่ออยู่มาหลายปีเนาะก็ได้กลับมาอยู่บ้าน
แม่นครับ แม่นครับ
มาอยู่กับพ่อกับแม่
ครับ
บัดนี้ก็เลยได้มาคิดเองเลยบ่คะนี่
ก็ศึกษามาจากนี่แหละครับจากผู้รู้เขาล่ะครับแล้วก็มาลองเฮ็ดเองนำครับลองปฏิมือปฏิบัตินำลองเบิ่งนะครับ
อืม มันได้เริ่มเฮ็ดโดนปานใดแล้วคะนี่
เท่าที่มาอยู่ตั้งแต่มื้อมาอยู่ก็ประมาณ7เดือนครับตอนนี้7เดือน
จ้ะ
ครับ
7เดือนบัดก็ขายอยู่เรื่อยๆบ่คะได้ขายแล้วบ่อ้ายนี่
ขายแล้วครับขายแล้วครับขายซุมื้อครับออกแม่ค้าซุมื้อแม่ค้าอยู่บ้านเพิ่นก็มารับไปส่งตลาดนะครับ
อืม อ๋อ มันถ้าสมมุติว่าแม่ค้าผู้อื่นเพิ่นอยากได้ผักปลอดสารพิษจั่งซี้ค่ะในอำเภอกันทรลักษ์แบบนี้ให้เพิ่นติดต่อช่องทางใดได้แหน่คะ
ติดต่อมาทาง Facebook ผมเลยครับ
ชื่อเฟซบุ๊กชื่อว่าจั่งใดคะ
Facebook นายศิลาครับ
ค่ะนายศิลาเนาะมีเบอร์โทรบ่อ้าย
ครับผม 08061ครับ
อา
975 9455ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้อีกเทื่อหนึ่งนะคะอยู่หน้าจอเนาะ
ครับผม
คันแม่นคือในเขตกันทรลักษ์นี่ให้มารับอยู่บ้านเนาะค่ะให้มารับอยู่ในหมู่บ้านโนนคำแก้วเลยติดต่อมาทางอันนี้ได้เลยค่ะบัดทีนี้ก็คือว่าอยากให้อ้ายเว้าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเริ่มแรกนี่ของผักไฮโดรโปนิกเนี่ยค่ะเอ๊ยผักอิหยังเกาะผักปลอดสารพิษ
ครับ ครับผมครับ เอา ผักปลอดสารก่อนก็ได้ครับมันจะมี2 อย่างที่แม่นครับมี2อย่างครับผม
อ๋ออยู่นี่มีสองอย่าง ก็มีผักปลอดสาร
กับผักไฮโดรครับ
ผักปลอดสารคือปลูกในดิน
แม่นครับปลูกในดินครับ
ผักไฮโดรปลูกแบบบ่ใช้ดิน
แม่นครับปลูกไว้ในดินครับผม
อ๋ออยู่นี่ก็มีทั้งสองอย่างเลย
แม่นครับแม่นครับ
จ้ะก็ซั้นให้อ้ายเว้าให้ฟังแหน่ว่า เอาผักไฮโดรก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ไป ว่าผักไฮโดรคือแบบว่าเริ่มต้นนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะ เผื่อบางคนเพิ่นอยากรู้นะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น
มันก็สิมีส่วนเพาะเมล็ดก่อนครับตอนนี้สิเป็นส่วนเพาะเมล็ด
นี่เขาเอิ้นหยังนี่หม้องแปลงทดลองบ่หรืออิหยัง
แม่นตอนนี้เป็นแปลงเพาะกล้าครับแปลงเพาะชำแปลงแรกก็คือเราเอาเมล็ดหยอด
อืม อืม
เมล็ดหยอดในฟองน้ำนะครับ
จ้ะ
เราก็หยอดในฟองน้ำจังซี่ครับ เราก็สิปาดฟองน้ำเป็นลายลูกเต๋าก่อนนะครับลายลูกเต๋าปาดเฉียงนะครับเราก็หยอดเมล็ดลงไป
อืม บัดนี้ก็คือแช่น้ำไว้
แม่นครับแล้วก็พรมน้ำโดยใช้ฟอกกี้ก็ได้พรมน้ำเช้าแลงสินะครับ
อา
ให้ฟองน้ำมันบ่แห้งว่าให้มันชื้นตลอดนี่ครับ
แล้วเม็ดนี่ต้องจะจุ่มน้ำต้องหยังมาก่อนบ่
บ่ครับเม็ดบ่จุ่มน้ำแม่นครับเอาออกจากกระป๋องเราก็เอามาจุ่มเอามาหยอดในฟองน้ำได้เลยครับผม
หย่อนได้เลย อืมมันก็สิออกมาแบบนี้เนาะค่ะ
ครับ ต้นนี้ใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ครับก็สิออกมาเป็นต้นกล้าแบบนี้
อืม
ครับพอได้ต้นกล้าแล้วพอมีใบประมาณนี้ครับใบ พอเริ่มมีใบเลี้ยงแล้วครับเริ่มมีใบเลี้ยงแล้วเราก็ใส่น้ำปุ๋ยครับ
อืม
เป็นปุ๋ยไฮโดรโปนิกครับ
อ๋อก็สิเป็นปุ๋ยของเขาโดยเฉพาะ
แม่นเป็นปุ๋ยของเขาโดยเฉพาะครับเราก็หยอดลงไป
อืม
เลี้ยงปุ๋ยไว้ประมาณจัก2สัปดาห์ครับมันคือได้ประมาณนี้ครับ เป็นใบสามครับผม อันนี้เขาเอิ้นใบสามครับแม่นครับ
อานี่ใบสาม
นี่คือใบเลี้ยงนะครับใบเลี้ยงคือข้างล่างสองใบนี่ครับใบสามก็คือใบที่เป็นแฉกนี่นะครับง่ายๆคือใบเป็นแฉก
อืม อ๋อก็คือใบสามคือแฉกสามว่าซั่นเถาะอาค่ะ
แม่นแฉกสามขึ้นมาเฮาก็แล้วแต่เฮาบัดเทื่อนี้ถ้าเฮามักเฮาก็เริ่มมาลงแปลงครับ
อืม
ครับลงแปลง
ใบสามนี่ลงแปลงได้เลย
แม่นครับแม่นประมาณ2 สัปดาห์ครับหลังจากเอามาจากอนุบาล
อา ลงแปลงลงแปลงนี่คือเป็นแปลงอยู่ฝั่งใดฝั่งทางพู้นบ่
ไปเบิ่งทางนี้ก็ได้ครับทางนี้ก็เราลงใหม่
อาไป
ครับผม
อันนี้เนาะค่ะก็เป็นการปลูกผักที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าทุกมื้อนี้เพิ่นใช้ยา บางคนใช้ยาฆ่าแมลงหยังซี้หลายนะคะกินผักก็บ่ปลอดภัยเนาะค่ะถ้าแม่นพี่น้องท่านใดสนใจนี่ก็คือ เข้ามาเบิ่งได้นะคะที่บ้านโนนคำแก้วก็ถามหาบ้านพ่อใหญ่แก้วนะคะเนาะ บ้านพ่อใหญ่แก้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นจุดที่เพิ่นอ้ายเพิ่นเฮ็ดเนาะอ้ายเพิ่นลงอันนี้ไว้ค่ะ ถ้าแม่นมีคนอยากเข้ามาดูงานมาดงเบิ่งหยังนี่มาได้บ่คะอ้าย
มาได้เลยครับมาได้เลย
อืม
ครับผม
แล้วก็ถ้าสั่งซื้อผักก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นนะคะเดี๋ยวจะ
ครับผม
ลงไว้ให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็คือแปลงที่เราลงไปประมาณ2สัปดาห์ครับประมาณสัปดาห์กว่าๆนี่ครับ ก็คือที่เราเมื่อกี้ที่เป็นลูกเต๋าอะครับ เราก็ฉีกออกมาเป็นชิ้น
อา
ครับเราก็มาลงในถ้วยเพาะนะครับเขาเอิ้นถ้วยเพาะถ้วยปลูก
อ๋อ อืม
ถ้วยปลูกแล้วอันนี้โฟมก็คือจะเป็นชุดโฟม ครับเราก็เอามาลงแปลงไว้ครับ มันจะก็ดูแลพวกวัดค่า pH วัดค่า pH วัดค่า
อืม
EC ครับค่า EC คือค่าการนำไฟฟ้านะครับ
อืม
การนำไฟฟ้าของน้ำคือค่าปุ๋ยบ้านเฮาครับเขาบอกง่ายๆภาษาบ้านเฮาค่าปุ๋ย
อ๋อ
นี่ครับ
บัดอุปกรณ์อิหยังนี่อ้ายซื้ออยู่ร้านอิหยังค่ะมันจั่งมี
มันสิบ่มีขายนะครับถ้าเป็นไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง
อา
เราก็ต้องเอาโฟมมาเจาะเอาจังซี่นะครับ มาโฟมมาเจาะเอา
อ๋อ
คือต้องบอกกันว่าไฮโดรโปนิกนี่มันสิมีสองแบบก็คือแบบน้ำวนก็คือที่เขาเฮ็ดเป็นรางอะนะเป็นท่อนะครับ
อา อืม จ้ะ อา
อันนี้เขาจะเอิ้นไฮโดรโปนิกน้ำนิ่ง
อืม
ก็คือเราต้องเอาโฟมตัวนี้มาเจาะรูเอา
อืม
ครับผมเจาะรูเอง
ให้มันลอยอยู่ในน้ำ
แม่นครับแม่นเราก็หมั่นเช็กค่าน้ำมันสิมีเครื่องวัด EC
อา
เครื่องวัด pH เราก็ต้องวัดค่าน้ำให้ได้ครับเช้าเราก็มาวัดอาทิตย์ละเทื่อก็ได้ครับ
อา อืม
เพราะว่าถ้าน้ำเป็นกรดนี่ไอ้รากตรงนี้ครับเราสังเกตที่รากได้ถ้ารากมันดำนี่คือรากมันเน่า
อา
ครับนี่รากตรงนี้
อืมถ้ามันเป็นสีดำก็คือมันเน่ามันใช้บ่ได้แล้ว
ครับถ้า แม่น มันก็คือสิยุบไปเลย
บัดทีนี้สมมุติว่าค่า pH คือค่ากรดด่างของน้ำมันบ่พอดีอ้ายปรับแนวใดบัด
pH ครับแม่น ก็สิมีกรดไนตริกครับเป็นกรดไนตริกเป็นแต่ว่าตอนนี้บ่มีให้เบิ่งมันเบิดพอดี
กรดไนตริก อาๆจ้ะก็คือเอามาใส่น้ำ
แม่นเอามาใส่น้ำแล้วเบิ่งค่า pH ครับให้เป็นกลางที่สุด
อา
ครับผมประมาณนั้น
โอเค ค่ากลางก็อยู่ค่าประมาณ7
แม่น 6 6.5ขึ้นไปครับ
อา จ้ะก็คือต้องใช้เครื่องวัดเนาะ
แม่นต้องมีเครื่องวัดเดี๋ยวเอาเครื่องวัดให้เบิ่งครับ
อ๋อ ค่ะ
มันอยู่ข้างใน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็
อันนี้เป็นผักบุ้งครับ
ตัวนี้เป็นผักปลอดสารเนาะ
แม่นครับนี่คือกันครับเดี๋ยวไปเบิ่งแปลงนั้นก็ได้
เป็นผักปลอดสารที่ปล่ อยลงในดินธรรมดา
ครับแม่นสิมีสองแบบ
อืมนี่ค่ะ ทางพุ้นก็จะเป็นสวนผักบุ้งนะคะ
แม่น
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวไปเบิ่งสวนก็ได้ครับ
ลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ครับส่วนต้นใหญ่มันเบิ่งต้นนี้ก็ได้ต้นใหญ่มัน
นี่ผักคะน้า นี่ก็เป็นผักคะน้า
ขนาดนี้เก็บไปขายแล้วส่วนหนึ่งครับ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บผักออกนะคะมันก็เลยบ่หลายเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีก
อันนี้คือลงแล้วหลังประมาณจัก ต้นนี้น่ะประมาณ4สัปดาห์สิได้ประมาณนี้ ครับ
4 สัปดาห์บ่
แม่นครับ4สัปดาห์
อืม
มันเดี๋ยวเราก็สิมี ตัวนี้มันสิมีศัตรูพืชคือหนอนครับ
อ๋อ
หนอนหนังเหนียวอะนะหนอนเขียวนะครับหนอนดำ
จ้ะ อา
มันก็สิมากัดกินใบมันเดี๋ยวเราก็ต้อง
เออกำลังสิถามว่า
ครับ
มันคือบ่เห็นมันมีหนอนน่ะนะก็เลยว่าอันนี้
มันก็สิ
ทำ
มีสองวิธีครับ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มันก็สิมีน้ำหมักครับน้ำหมัก
อา
ไล่แมลงครับกับ
อ๋อ
มันก็ต้องไต่หานำนะ ยามมื้อเช้า
ไต่หาแมงยามมื้อเช้าอืม
แม่นยามมื้อเช้าหนอนมันสิขึ้นมากินใบยามมื้อเช้า
ถ้ามันมีเราก็เอาน้ำหมักมาหด
แม่นเราก็เอาน้ำหมักมาฉีด
เอาบัดทีนี้สูตรน้ำหมักนี่บอกได้บ่เฮ็ดยากบ่
ได้ครับได้บ่ยาก
อืม
ครับ
นี่เป็นน้ำหมักไล่แมลงเนาะอ้าวมันมีส่วนผสมของอิหยังแหน่คะ
ครับแม่นครับ ตัวนี้ก็สิมีน้ำส้มสายชูครับแล้วก็ยาเส้นยาฉุนน่ะนะครับ
อา จ้ะ
แล้วก็มีเหล้าขาวครับ
เหล้าขาว
ครับประมาณนั้น 3อย่างก็พอครับแต่ว่า
3 อย่างนี่บ่ แค่นี้
ถ้าไผมีขิงแก่ก็ต้มขิงแก่ใส่น้ำก็ได้ครับ
อืม
ครับมันก็ช่วยไล่แมลงได้
อ๋อแล้วก็เอาไปกรอง
นี่หลิวศรีสิมายก หากมาให้
แล้วก็เอาไป
เราก็กรอง
เบิ่งเนาะค่ะ
พ่นใส่ฟอกกี้พ่นธรรมดา
แม่นครับ
ขออนุญาต
บ่
บ่ใส่อันนี้ใส่ถังครับใส่ฟอก
เพิ่นแล้วเด้อค่ะ
อ๋อใส่ถังพ่น
กี้พ่นก็ได้ครับ
ขออนุญาตอายเพิ่นนะคะ
อืม
ครับ
แค่นี้ก็บ่มี
ยกขึ้นมาให้เบิ่งค่ะ
แค่นี้
แมลงมารบกวน
แม่นประมาณจัก5มื้อเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะครับ
อืม
อุ๊ยหักค่ะ เห็นบ่ค่ะ หากก็ขาวๆ เพราะว่า บ่ได้ใส่ดินเนาะค่ะเนาะอุ้ยจับของเพิ่นหักแล้ว เบิ่งติล่ะค่ะต้นอวบๆอ้วนๆนะคะ ไว้ใส่ยาม ไว้ใส่อาหารนะคะ กินได้อย่างปลอดภัยสบายใจล้างทำความสะอาดก็กินได้เลยนะจ๊ะ
นี่นะคะ นี่ก็คือ ผักปลอดสารนะคะ นี่จะเป็นผักสลัดนะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ ใบงามๆ ต้นอวบๆ นี่ค่ะ บ่มีฮอดผักมาเจาะ บ่มีฮอดแบบ บ่มีหนอนเจาะเลยอะค่ะ ขนาดบ่ได้ใส่สารพิษนะคะ คือดีแฮง กินก็กินได้แบบปลอดภัย นี่ค่ะ ผู้ใดที่เฮ็ดร้านสลัดหรือว่าร้านอาหารเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ นี่เหมาะแฮงค่ะ มาติดต่อได้นะคะ ราคาถูกค่ะ ราคาบ่แพงเลย ราคาย่อมเยา ราคาแบบดีแฮงนะคะ เป็นการสร้างรายได้ในชุมชนนะคะ เบิ่งนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นผักคะน้านะคะ ผักคะน้านะจ๊ะ นี่คะน้า ผักคะน้าสวยๆ นี่ค่ะ คือแม่ใหญ่แก้วนะคะ อันแม่ใหญ่เฮานี่แหละค่ะ แม่ใหญ่หลิวศรีนี่แหละ แล้วก็ <laughs> เป็นญาติกันนี่แหละค่ะ เบิ่ง สิพาไปเบิ่งผักที่เพิ่นมัดไว้เนาะค่ะ อันนี้รอไปส่งแม่ค้าเนาะยายแก้ว อันนี้โลละจักบาทคะนี่ โลละ 40 บาท เบิ่งสิเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง โลละ 40 บาท เป็นผักปลอดสารพิษ แต่ว่าเป็นผักที่มีใบงามแฮง หนอนอีหยังแทบจะบ่มีเลย ผักไฮโดรโปนิกนะคะ สังเกตเบิ่งว่ารากก็จะบ่มีขี้ดิน เพราะว่าเพิ่นปลูกแบบบ่ใส่ดินเนาะค่ะ บ่มีดินเลย มื้อหนึ่งๆ นี่แม่ค้าเพิ่นสั่งมื้อละจักกิโลยายแก้ว
ว่าหั้นมันเป็นราคาก็หลายอยู่ มื้อละ 4-5 โล 6 โล
อ๋อ 4-5 โล 6 โลนี่โลละ 100 บ่ ก่อนหน้านี้
โลละ 100 ว่าหั้น
ก่อนหน้านี้ ปัจจุบันนี้ขายโลจักบาท ช่วงนี้ขายโล 40 บาท
มันบ่มีราคา บ่มีคน
ก็คือถ้าช่วงใดพี่น้องอยากกินผักปลอดสารพิษเนาะค่ะ หรือว่าอยากเอาไปขายเนาะค่ะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ที่อยู่เฟซบุ๊กกับเบอร์โทรอ้ายเพิ่นไว้นะคะ
ช่วงหนึ่ง 10 โลเนาะ 10 โล
ก็สามารถสอบถามราคามาได้ตลอดเนาะ โทรมาถามราคาก่อนก็ได้จั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวหลิวสิพาไปเบิ่งสวนผักอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ซั้นมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ้าย ไอ้กิ่ง
เอก
อ้าว <laughs> นั่นติล่ะ เพิ่นเป็นฝาแฝดกันพี่น้อง ก็งง อ้ายเอกเนาะค่ะ อ้ายเอก อันเจ้าของสวนนี่นะคะ ก็คือถ้าพี่น้องท่านใดอยากสิมาเบิ่งงานนะคะ หรือว่าสั่งผักปลอดสารพิษไปรับประทานนะคะ ก็เชิญได้ที่บ้านโนนคำแก้วนะคะ บ้านโนนคำแก้ว ตำบลสังเม็ก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็อุดหนุนผักปลอดสารพิษกันได้นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ หลิวศรี วุฒิก็ต้องขอบคุณแม่ใหญ่นะคะ แม่ใหญ่แก้ว แล้วก็อ้ายเก่ง อ้ายเอก <laughs> ก็ยังบ่จบ <laughs> ที่ให้ข้อมูลนะคะ ที่ให้ความรู้ดีๆ เป็นวิทยาทานนะคะ กับเฮาในมื้อนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ